เห็นไหม นี่คือหัวเจาะเห็นไหม นี่คือหัวเจาะ
หัวเจาะทั่วไป
หัวเจาะไอ้พวกปูนพวกอะไรต่างๆนี่คือหัวเจาะ
ที่ว่าจะทะลวงเศษท่อ พี วี ซี หรือเศษปูน
อ่าอ่าใช่ เห็นไหมหัวเจาะทีนี้ตัวนี้ เนี่ยอ่ารากไม้ไอ้รากไม้นี่มันจะมันจะพันตรงนี้มาแสดงว่าอีกเยอะข้างในนะ
นี่คือเบื้องต้น
เบื้องต้น เรารู้แล้วว่าเนี่ยข้างในเนี่ยมีรากไม้เยอะเราก็ต้องใช้ตัวนี้
ก็ ก็ที่พันอาคารจิตนารีที่ผมหลวงพ่อให้ผมมุดไปทั้งท่อยาวเป็นยาวเป็นแขนเลยเต็มท่อเลย
ก็นั่นแหละพวกนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทะลวงออกมาให้หมด
คือถ้าไม่มีเครื่องนี้คือจบอย่างเดียว
ทำอะไรไม่ได้ อ่ะ
โอเค อันนี้คือหัวหัวหัวเจาะ
หัวเจาะอ่าหัวเจาะ
เจาะเศษปูนเศษ พี วี ซี เศษอะไรก็ตาม
อ่าใช่ก็คือเราสามารถเปลี่ยนหัวได้ไง
ครับ ทั้งตอนไอตอนเปลี่ยนหัวกับตอนต่อสายนี่ก็สำคัญนะ
ใช่ เห็นไหมมันเข้าไปแล้วฟันออกมา อ่ะ อันนี้ชุดหนึ่งละ
นี่คือแค่เบื้องต้นนะ
เบื้องต้น
ยังเหลือไอ้ชุดใหญ่อีก
เบื้องต้น ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะคว้านออกมาให้หมด
แต่ว่าไล่ทุกท่อก็เจออะ
ก็คือก็คือไล่ไล่หมดนะไล่ไปให้หมด
ครับ ไล่จนทะลุอ่ะ
เออไล่ไปให้ทะลุ เนี่ยวิธีการเปลี่ยนนะ
อ่ะ
เปลี่ยนหัวตัวนี้แม่ง มีปัญหาว่ะ ตัวนี้มีเริ่มมีปัญหาเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ใช่ มันไม่ทะลุอันนี้ ใส่ได้ทุกข้องอเลยนะ มันใส่ได้ทุกหมดเลยนะ
ใกล้ๆอุ๊ยโทษขอใกล้ๆหน่อย
อ่ะคนละด้าน ทุกเส้นอ่ะมันสามารถใส่ได้หมดนะ
คือจะใส่กี่หัวหรือใส่กี่เส้นก็ได้ไอ้หัวไหนหรือในเส้นไหนก็ได้
อ่าเนี่ย เออ นี่คือตัวล็อกนะเนี่ยคือเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ ครับ
เวลาเราออกเนี่ยอย่างนี้ แล้วก็ดึงดึง
คือเอาไปดันสลักมันแล้วก็ดึงออกตรงๆ
อ่าอ่าใช่ เนี่ยเห็นไหม
เหมือนหัวเหมือนหัว copper สักอย่างหนึ่งถังลมมาแหละลักษณะ
อ่า
มีการล็อกเดือย
เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมผมอ่ะจะเอาตัว ตัวตัวเกี่ยวธรรมดาลงไปก่อนแค่นั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวถ้าจะเอาตัวนี้ลงไปอีก ก็ได้ เพราะตัวนี้ถ้าถ้ามันตัดแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นเป็นนั่นเลยเพราะงั้นต้องต้องต้องทำความให้มันเขาเรียกมีพื้นที่ภายในท่อก่อน
คือก็คือไปทะลวงให้มีพื้นที่พอยุ่ยๆก่อน
ตรงนี้